อันข้าวสารหรือข้าวเหนียวบดเป็นแป้ง ผงแป้งแห้งลมพัดปลิวลิ่วลมไหม แป้งปนน้ำเป็นแป้งนวดอาหารไทย จีนฝรั่งยวนแขกไทยพึ่งแป้งกิน อันมนุษย์แรกเริ่มเกิดเล็กเหมือนแป้ง ครั้นกล้าแกร่งดูหมิ่นแป้งช่างเล็กจิ๋ว คนตัวใหญ่ท้ายลมพัดต่างต้องปลิว ลมความหิวพัดมาเยือนหันหาใคร วิชาแป้งเหมือนวิชาร่างมนุษย์ แม้นเห็นถูกโม่มนุษย์เหมือนโม่แป้ง เห็นละเอียดยิ่งลุ่มลึกทรงแสดง ธรรมทุกแหล่งรวมลงในอนัตตา แม้นตัวตนไม่ยึดตนออกนอกหน้า เกิดปัญญารู้จักตนเห็นตนหนอ รู้หรือเห็นสักว่าเป็นเห็นว่าพอ นี้แลหนอรู้ว่าพอไม่ยึดตนกราบขอบพระคุณค่ะ